กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักมุมลึกทุกท่านนะคะพิพิธภัณฑ์บนจอ EP นี้จะพาไปเที่ยวกันในโซนนวัตกรรมของพ่อของจริงค่ะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราชั้นหนึ่งด้านหน้าโซนวิถีเกษตรของพ่อที่เราพาชมกันใน EP ที่แล้วนะคะ ซึ่งโซนนี้เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องราวของนวัตกรรมที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้าและทดลองของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อแก้ปัญหาการเกษตร พลังงานและสิ่งแวดล้อมจนเกิดเป็นประดิษฐกรรมหรือว่านวัตกรรมนะคะที่ไม่มีผู้ใดเลยเนี่ยเคยคิดค้นหรือว่าทำมาก่อน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่มีมูลค่าแล้วก็คุณค่าต่อเศรษฐกิจและศักดิ์ศรีของประเทศไทยนั่นเองค่ะ และในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะก็เลยมีพระราชดำริให้จดสิทธิบัตร จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า และจดแจ้งลิขสิทธิ์ในสิ่งที่ทรงได้คิดค้นขึ้นมานะคะเพื่อเป็นสมบัติ เป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นมรดกสำหรับคนไทยและประเทศไทยในอนาคตค่ะ ที่เห็นทางด้านนี้นะคะ ตู้นี้ค่ะเป็นตู้เพลงพระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ใครมาชมในพื้นที่จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะกดกดจิ้มจิ้มเพื่อฟังเพลงต่างๆได้เลย ส่วนทางฝั่งด้านนี้นะคะ นอกจากที่จะมีพระราชดำริเนี่ยคิดค้นเพื่อให้ไทยทำไทยใช้แล้วใช่ไหมคะ คนต่างชาติเราก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อโลกด้วย องค์การระดับนานาชาตินะคะทั่วโลกเลยเนี่ยจึงต่างทูลเกล้าทูลกระหม่อม มอบรางวัลให้แก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะเพื่อเทิดพระเกียรติคุณพระมหากษัตริย์พระผู้ทรงมีพระอัจฉริยภาพ แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณให้เป็นที่ประจักษ์ในสายตาระดับนานาชาติตลอดไปนั่นเองค่ะ โซนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพียงโซนเล็กๆ แต่เนื้อหาใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ ใครอยากที่จะศึกษาโดยละเอียดก็สามารถจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ดูแล้วก็อย่าดูเฉยๆ แคปภาพนวัตกรรม หรือรางวัล หรือลิขสิทธิ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านชื่นชอบนะคะ มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ รับฟรีกระเป๋าผ้าดูดูบัฟฉบับคาเต้สายดำใครอยากมีกระเป๋าผ้าสวยๆไว้ใส่เตะชับกระฉับกระเฉงนะคะ ก็ทำแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมารับของรางวัลที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรด้วย ครั้งนี้นะคะ เราจะจัดงานนวัตกรรมทำเองนะคะวันที่ 4-5 มีนาคมนี้ ใครทำแล้วอย่าลืมมารับของรางวัลได้เลย พบกันใหม่ EP ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ